การรอนะครับ เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ของเทรดเดอร์นะครับ ต้องรอให้เป็นเย็นให้พอนะครับ อันนี้ก็เป็นอาจารย์นะครับ มีชื่อเสียงเหมือนกัน แต่ผมจำชื่อเล่นไม่ได้
ครับ
พี่เขาก็เป็นสายเทคนิคนะครับ ก็ก็สอนอยู่ ผมก็ตามตามแกอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับ คือถ้าเราบอกว่าบางทีการเป็นเทรดเดอร์เนาะมันมันไม่ใช่มีแค่แบบว่าซื้อหรือขาย
อืม
ในบางครั้งเนี่ยอาจจะต้องรอด้วยเนาะอย่างเช่น
อืม
อย่างเมื่อกี้ถ้าเราเห็นแล้วว่าเฮ้ย
ใช่
ตัว global หรือว่าตัวของเซตเองเนี่ย มันขึ้นมาแพงแล้ว แล้วเรายังไม่มี
อืม
ไม่มีของอยู่ในพอร์ตเนาะสิ่งที่ทำได้ตอนนี้ก็อาจจะต้องรอ
อืม
นะครับ
ครับ จริงครับ ถือเงินสดมาก็ได้ครับ ไม่ต้องรีบ ตลาดเปิดทุกวัน
ครับ <chuckles> เขากลัวเหมือนแบบเป็นรัสเซียหรือเปล่าฮะแบบว่า
หรือว่า เอ่อ ถ้า อืม ลงแบบเยอะๆใช่ไหม
ใช่
แต่ก็ หรือบางทีติดอย่างเงี้ย เราเราก็ต้องรอให้เป็นเหมือนกัน
ครับ
บางทีมันมันมันซื้อเราไม่ใช่ว่า เราซื้อแล้วเราโอ้เราเก่งเราถูกทางตลอดมันก็มันก็ไม่ใช่ครับ บางทีซื้อแล้วติด คืออาจจะไม่ได้แบบติดแบบแย่หรอก แต่ว่ามันก็มันก็ยังไม่ได้ขึ้นในทันทีเนาะก็ต้องรอรอให้เป็นนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ติดตามข่าวสารไปอะครับ
ครับ
โอเค จบ
ครับ
ได้วิชาหาหุ้นพอสมควร
โอเค
ต่อไปก็เป็นเรื่องหน้าจอสตรีมมิ่งนะครับ
ครับ
อืม
ในในที่ นี้ถ้าใครแบบพอจะมีแอปสตรีมมิ่งนะครับ
streaming on mobile
ก็ลองลองหยิบขึ้นมาใช้ได้นะครับ หรือบางคนที่ยังไม่เคยก็อาจจะลองนั่งดูกับเพื่อนดูได้นะครับ ว่าเอ๊ะตัวโปรแกรมมันใช้ทำยังไง อันนี้มันอาจจะ basic นิดนึงเนาะแต่ว่าเชื่อว่าลองฟังไว้น่าจะมีประโยชน์นะครับ
อืม ก็ดูดูแบบวิดูหน้าจอครับเวลาเทรดชีวิตจริงอ่ะเวลาเข้าไปจริงๆอ่ะมันก็จะจะประมาณนี้
ครับ ครับ
ล็อกอินเข้าไปปุ๊บก็จะเห็นหน้าแรกเลยครับด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็น summary นะครับ
ครับ
เมื่อวันที่ตอนผมทำสไลด์ก็วันที่แปดเนาะตลาดเป็นไงครับลบเจ็ดห้าเจ็ดสามก็คือขึ้นห้าร้อยเจ็ดสิบสามตัวนะครับสีเหลืองสามเก้าแปดคืออะไรครับ
นิ่ง
อ่าคงราคาไม่เปลี่ยนแปลงเนาะก็เป็นอาจจะเป็นเป็นศูนย์นะครับ
ๆ ครับ ครับ
แล้วก็ลง หนึ่งพันสี่ร้อย ตัวนะครับ
ครับ
อืมเยอะอยู่
อ่า
ครับก็มีไฮโลหน้าจอนะครับก็จะเห็นกราฟแล้วก็จะเห็นว่าในวันนี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับขึ้นไปไฮหนึ่งหกสามสามแล้วก็ลงแล้วก็ลงมาเลยลงมาที่โลที่หนึ่งห้าแปดศูนย์ก็ลึกเนาะ
ฮะ
ตอนทำตอนทำกราฟก็ตอนทำสไลด์ก็ใจเสียนะไม่อยู่
ไม่เป็นไรครับเพื่อเพื่อการศึกษาเนาะ
โอเค อ่า คือการศึกษาเนาะเออ
ใช่ครับ
อ่ะครับก็จะเห็นเป็นเซ็ตห้าสิบนะครับก็ที่คุณบูสอนไปก็จะเป็นเอ่อหุ้นขนาดใหญ่ห้าสิบตัวเนาะก็จะจัดทุกสองครั้งต่อปีครับเอาเข้าเอาออกประมาณนี้
ครับ
แล้วก็ เอ็ม เอ ไอ ก็ตลาดเล็กครับแล้วก็ ที เอฟ อี ซี ที เอฟ อี ซี ก็เป็นเรื่องของสัญญาซื้อขายล่วงหน้าครับก็จะเป็น advance อีกแต่เรายังขอข้ามไปเลยแล้วกันแล้วก็
ครับ
หน้าถัดมานะครับก็เป็น watch นะครับ เป็น most active value อันนี้ก็จะเป็นผมก็ใช้บ่อยนะอันนี้ผมผมจะใช้เป็น เวลาแบบคิดอะไรไม่ออกเทรดหุ้นแล้วอยากหาหุ้นอะไรเงี้ยผมก็จะใช้ most active value เพราะว่า most active value คือที่มีการซื้อขายสูงสุดในวันนะครับ
ฮะ
มียอดซื้อขายสูงสุด
อืม
เวลาผมจะหาหุ้นก็จะใช้หน้านี้แหละ
ครับ
ก็จะมี K-Bank เอส ซี บี ปตทนะครับก็เรียงตามลำดับมูลค่านะครับ
ครับ
เทรดเยอะนะครับนี่
คำว่า active value ก็คือมีปริมาณการซื้อขายเยอะนะครับ แต่จะเยอะไปทางบวกหรือทางลบก็ว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ
ใช่ก็จะใช้ตัวนี้แหละในการหาหุ้นนะครับต่อมา
ถัดมา
quote นะครับ
ครับ
quote นะครับก็คือ หุ้นรายตัวนั่นเองเราก็จะคีย์ใส่ใน enter symbol ครับ
ครับ
อย่างตัวที่ผมยกมาก็เป็น
ตรงที่เราจะคีย์ได้
โอสถสภานะครับโอสถสภาทำอะไรครับมีใครพอทราบไหม
โอสถสภาขายขายยา
ทำอะไรขายอะไร
เอ็มร้อยห้าสิบ
ขาย เอ็ม ร้อยคือ
ครับ
ครับ
ขายยาต่าง
ก็กราฟสวยอยู่แต่ว่าก็เอามาเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับก็จะมีเห็นราคานะครับ
ๆ ครับ
ตัว ซี เอ อ่ะก็จะเป็นที่ที่มีอยู่ข้างๆ ซี เอ ก็คือ Company Alert นะครับมันก็จะเป็นพวกประชุม เอ็กซ์ เอ็ม เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ ดี อะไรอย่างเงี้ยครับแต่แต่นี้น่าจะเป็น เอ็กซ์ เอ็ม มากกว่านะ
ครับ
มีมีการปิดบัญชีปิดสมุดบัญชีเพื่อประชุม นะครับก็จะมีการเทรดเทรดไป
ครับ
หนึ่งพันแปดร้อย ล้านนะครับวันนี้เกิดวอลลุ่มทั้งหมดห้าสิบสองล้านหุ้นนะครับ
ครับ ครับเมื่อกี้
อันนี้เป็นตอนตอนที่เก็บตอนที่แคปมานี่เป็นตอนตลาดปิดแล้ว
โอเค
Project Close ก็คือปิดนะครับ
ครับ
สามสิบห้าจุดเจ็ดห้า ที่จำนวนหุ้นสองล้านหุ้นก็เยอะอยู่
ครับ
นะครับ อันนี้ก็จะเป็น bid offer นะครับที่เกิดขึ้นโอเคแต่ในตลาดจริงก็มันก็จะ
เออทางที่คุณเปรี้ยวเล่าเมื่อกี้ อาจจะขอลองช่วยช่วยขยายพวก บรรดาข้อมูลที่เป็น X ต่างๆ นี้มันมีอะไรที่เป็นสำคัญสำคัญที่เราควรทราบบ้างครับ
สำคัญเดี๋ยวผมผมกดให้ดูก็ได้
ได้ครับ
แป๊บนึง
คือเวลาเราดูหุ้นนะครับ
ช่วงนี้มันมันมันจะเริ่ม X แหละเพราะว่า ช่วงนี้มันจะ X มันจะมันจะมี alert alert อีกเยอะแล้วเพราะว่ามันมันเริ่มจะใกล้
ครับ
ประชุมผู้ถือหุ้นหรือว่าประชุมเอ่อ X ปันผลนะครับปิดปิดสมุดบัญชีอ่า อย่าง เค ซี อี อย่างเงี้ยครับ
ครับ
ฮัลโหลเออ
ได้ได้ครับ ตัว สอง เอ็กซ์ นี่มัน
มันขึ้นว่า
หมายความว่ายังไงบ้าง
ซี เอ เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ ดี ก็คือ X dividend
ครับ
นะครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาสองพันยี่สิบสองหมายความว่า ถ้าเราซื้อหุ้น วันที่ก่อนวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเราก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงินปันผล
ครับ
แล้วก็กับถ้าซื้อก่อนวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยถ้าซื้อตอนนี้เนี่ย เราจะได้สิทธิ์เข้าประชุมด้วย
ครับผม
ก็จะมีจดหมายเชิญประชุมไปที่บ้าน
ครับ
ประมาณนี้
อ๋อโอเค
หรือแล้วก็จะมีจดจดหมายแจ้งด้วยว่าเราจะได้ปันผลเท่าไหร่
ครับ
อืม ถ้าถือจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ
ครับ
แต่แต่ถ้าซื้อหลังวันที่ยี่สิบเอ็ดปุ๊บก็จะไม่ได้ปันผลในรอบนี้ ก็ต้องรอรอบหน้า
อืม คือเหมือนกับซื้อช่วงที่เขาปันผลกันไปเรียบร้อยเนาะ
ก็จะเป็น X X ที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ เอ็ม ก็จะมีประมาณเนี้ยครับมี เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ อาร์ ก็คือ right นะครับสิทธิ์
ครับ
มันก็จะมีหลายแบบทั้งสิทธิ์ในการ ซื้อหุ้นแม่สิทธิ์ในการรับ warrant เอ็กซ์ ดับเบิลยู นะครับ X
ครับ
X warrant warrant คือสิทธิ์หนังสือแสดงสิทธิ์ในการซื้อหุ้นแม่นั่นเองนะครับประมาณ ที หนึ่ง ก็คือติด turnover list นะครับพวกหุ้นร้อนหุ้นปั่นอะไรเงี้ย
ทีหนึ่งใช่ไหมครับ
จะต้องใช้บัญชี ใช่เป็นเลเวลหนึ่ง
ครับ
พวกติดแบบสวิงเยอะๆอะไรเงี้ยก็จะโดนตลาดขึ้นทีหนึ่งคือใช้บัญชีเงินสดซื้ออย่างเดียว
อ๋อ ครับ
นะครับ
ก็คือจะบอกว่ามันก็จะมีหุ้นบางตัวเนี่ย เวลาซื้อมันก็จะมีแบบว่า ทางตลาดหลักทรัพย์เนาะเขาก็จะมาช่วยช่วยแบบคัดกรองหรือว่าช่วยสกรีนดูนะครับ บางธุรกิจที่มันแบบ
อืม
มีความเคลื่อนไหวร้อนแรงเกินเนาะ
ใช่
เขาก็จะเข้ามาล็อกไว้เพื่อไม่ให้แบบเป็นช่องในการเก็งกำไรเยอะเกินไป
อืม
ก็จะขึ้นมาเตือน
ครับ
ต่อเลยครับ
ใช่ ต่อจาก quote นะครับหุ้นรายตัวก็มาที่ bid อันนี้ก็จะเป็นเอ่อเราเลือก most active value ไว้นะครับเราก็จะเห็นว่าตัวที่ติดอันดับก็จะมี K-Bank เอส ซี บี ปตทนะครับ
ครับ
พวกนี้ก็จะเป็นเห็น bid offer อันนี้หน้านี้ก็ไม่มีอะไรส่วน
ครับ
ticker ก็คือ หุ้นที่ match ทั้งหมดในตลาดนะครับมันจะ มันจะ run นะ แบบ ตลาดเปิดยัง ตลาดยังไม่เปิดโอเค อ่ามันก็จะเห็นหุ้นไหลลงมาทั้งหมดครับตอนตลาดเปิดมันก็จะไหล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 อันนั้นก็จะเป็น ticker ticker ก็เป็นจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับทำให้เราเอ่อดูว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรนะณตอนนี้นะครับแบบเวลามี ticker ไหลเยอะๆอะไรเงี้ยหุ้นตัวนี้อ่าคนก็จะเริ่มเข้ามาสนใจ อย่างงานล่างก็เป็น เอส ห้าสิบ เอส ยี่สิบสอง อันนี้เป็นพวกสัญญาซื้อขายล่วงหน้านะครับ
ครับ
จี โอ เอส ยี่สิบสอง ก็คือทองนะครับ แต่เราก็เราก็ตอนนี้เราเรียนหุ้นอยู่เนาะแล้วก็โฟกัสที่หุ้นก่อน
ครับผม
ต่อมาครับอ่าเป็นหน้า buy เลื่อนมาที่จาก real time เลื่อนมาเป็นที่ buy sell นะครับ
เมื่อกี้เราอยู่ตรงนี้นะ real time
ด้าน
เราเลื่อนข้างล่างมาเป็น buy sell
ใช่
ครับ
ใช่ ก็จะเป็น buy sell และอันนี้ก็ดูหุ้น บี อี ซี นะครับมันก็จะกดซื้อขายได้มันก็จะมี ราคาบอกแล้วก็ bid offer นะตอนนั้นนะครับที่ที่ หุ้นกำลังนั่นอยู่ กำลังซื้อขายอยู่
ครับ
High ก็คือ หนึ่งหกสิบหกจุดแปด ก็คือศูนย์จุดสูงสุดวันนี้ Low ก็คือ สิบห้าจุดเก้า นะครับ Ceiling คือเพดานที่กำหนดไว้นะครับ หุ้นจะขึ้นได้ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์
ในในหนึ่งวันใช่ไหมฮะ
นั่นเอง
ในหนึ่งวันเนาะ
ใช่ครับ ส่วน floor ก็ อืม ส่วน floor ก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ ที่ สิบเอ็ดจุดห้า
ครับ
คือลงได้ไม่เกินเนี้ย
ครับผม
แล้วก็ average นะครับ ก็คือค่า ค่าเฉลี่ยที่เกิดขึ้นในวันนี้ แปลว่า สิบหกจุดสี่ เนี่ย เราซื้อแพงกว่าคนทั่วไปนะ คนทั้ง คนที่เล่นอยู่ทั้งหมดที่เกิดขึ้น
อืม
ครับ ก็ buy sell ไม่มีอะไร ก็ แล้วก็หน้าพอร์ตนะครับ portfolio แต่นี้เป็นพอร์ตจำลองแล้วของผมก็ไม่มี ไม่มีหุ้นนะ ก็เลยยังไม่ได้เอามาให้ดู แต่ถ้าซื้อปุ๊บในหน้า portfolio หุ้น หุ้นมันก็จะเข้ามาอยู่ที่หน้านี้ครับ
ครับ
portfolio ก็จะมีเอ่อ จำนวนแล้วก็ราคากำไรขาดทุนนะครับ ต่อมาก็ที่ หน้า order order ก็จะเป็น order ที่เราคีย์ซื้อในวันนั้น ก็จะเอ่อ buy sell นะครับ ขึ้นมา status ต่างๆ ถัดมาก็เป็น deal summary deal summary นี่ก็คือ มันก็จะรวมยอดให้เราครับ ว่าวันนี้เราซื้อไปเท่าไหร่ขายไปเท่าไหร่นะครับ ดูตอนปิดเห็น fee เกิด fee เท่าไหร่เราจ่ายค่าคอมมิชชั่นไปเท่าไหร่ ครับ เร็วเร็วไปไหมหรือหรือมีอะไรจะสอบถามแล้วก็ my menu นะครับ หน้านี้ก็สำคัญนะครับ หน้านี้ก็จะรวมรวมหลายๆส่วนทั้งเอ่อ ดี ซี เอ ดี ซี เอ คืออะไรครับ คุณเหมือนคุณบูสอนไปแล้วเนาะเมื่อวาน
ครับเมื่อวานสอน ดี ซี เอ กับกองทุนนะ
อ่า ดี ซี เอ
ครับ
อืม หุ้นก็มี ดี ซี เอ เหมือนกัน ก็คือการทยอยซื้อสะสมไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
อืม มันก็ทำให้เราต้นทุนต้นทุนของการซื้อหุ้นเนี่ย มันก็จะเฉลี่ย เราก็จะได้รับ หุ้นเนี่ย มีมีมีราคาที่เออไม่ไม่แพงเกินไป ไม่ถูกเกินไปก็อยู่ใน ได้ราคาที่เหมาะสมอะครับ
ครับ
ในหน้านั้นนะในหน้าด้านขวาก็จะเป็นจุดที่เราตั้งออเดอร์ได้ เราอยากจะให้เป็นรายเดือนรายสัปดาห์นะครับตอนเช้าตอนบ่ายอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ตั้งตั้งได้หมดเลย ก็จะตั้งไว้อัตโนมัตินะครับ
อืม เป็นตั้งออเดอร์ล่วงหน้าเนาะ
ใช่ใช่
ครับ
โอเคก็จะมีนั่นแหละ มีมี order status backtesting อะไรเงี้ยครับ อันนี้สำหรับคนที่ลงทุนระยะยาวแล้วก็ เหมือนที่บูสอนก็คือ เราอาจจะเงินทุนไม่เยอะ แต่ว่าเราอยากจะออมอย่างเงี้ยครับ เราก็เดือนละพันเดือนละห้าพันอะไรเงี้ย ก็เป็นเป็นการลงทุนที่ดีเหมือนกันนะ ก็คือทำให้เราได้แบบได้สะสมหุ้นไปเรื่อยๆ แต่ก็ต้องเลือกอีกทีหนึ่งว่า หุ้นที่เราเลือกเนี่ยก็ต้องพื้นฐานดีหน่อยนึงเนาะ
ครับ
อืม ครับ อ่า แล้วก็ มันจะมีก็คือหน้าเทคในเมนูมันก็จะมีหน้า technical ครับ กด technical เราก็จะมีกราฟ เอส ซี บี ก็มีแล้ว ตอนแรกตอนแรกที่แบบ แนะนำก็เหมือน เอส ซี บี มันยังไม่มีหัวข้อเนี้ย แต่มันก็เขาก็มีให้แหละก็ก็ดีก็แนะนำนะครับเปิดได้เร็ว
ครับ อันนี้ก็เผื่อใช้จากใช้จากมือถือเนาะดูจากมือถือได้นะครับ
เราก็จะใช้กราฟดู ใช่ใช่
ครับ
ใช่ ก็ดูได้คร่าวๆเลยครับ อันนี้ก็ใช้ใช้หากินได้ครับ พอมีเครื่องมือพอสมควร
ครับ
ก็กดดูว่าเออแนวโน้มอะไรยังไง ราคาหุ้นอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยครับ ก็ใช้ในการวิเคราะห์ทางเทคนิค ต่อมาก็คือหัวข้อ screen stock screen นะครับ อันนี้ก็จำเป็น อันนี้ก็มีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่จะใช้หาหุ้นในการเทรดเนี่ย ก็จะมี dividend play value stock consistent growth นะครับ can slim หรือใช้หรือคนที่ชอบใช้เส้น เอส เอ็ม เอ อี เอ็ม เอ ดูในการจับเนี้ย ก็ใช้เส้นสั้นเส้นยาวอย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้ครับ
ครับ
เราก็จะมีสกรีนได้เหมือนกันอ่ะอย่างเดี๋ยวไปดู
คือเครื่องมือของในการซื้อขายเนาะทาง
stock screen
ทางคนที่เขาทำโปรแกรมอ่ะเขาก็เอาเราพูดง่ายๆ
อืม
คือเราก็อยากจะให้แบบมีข้อมูลให้มากขึ้นให้เยอะขึ้นเพื่อได้ช่วยในการตัดสินใจนะครับ สมัยก่อนบางทีต้องแบบมาทำเองอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้พอมีเครื่องมือทางคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้เนาะช่วยมากขึ้นครับ มันก็คัดกรองหุ้นช่วยแบบเขาเรียกว่าผ่อนแรงเราในการหาข้อมูลทำการบ้านเองมากขึ้นอ่ะอย่างลองลองดูตัวอย่างเลยนะครับ ลอง dividend กันได้ไหมผมว่าน่าสนใจนะสำหรับบางคนที่อาจจะเริ่มเริ่มลงทุนเนาะเน้นในเรื่อง
อ่า
dividend
ใช่ครับ มันมันก็กำหนดกำหนดได้เลยว่า เออ เราอยากให้ dividend เนี่ย เท่าไหร่ เราอยากได้มากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ มันก็จะสแกนมาให้เราเลย
ครับ
อย่างเงี้ยครับ มันก็จะมี M เอ็ม ซี เอส และ Lean ไอ ซี เอ็น Source ยู ที พี ยู ที พี ก็ทำกระดาษ พี ที แอล ก็ปิดเอ่อทำอะไรนะปิโตรเคม
ครับ
พวกฟิล์มเนี่ยครับแซปเป้ใครเคยดื่มแซปเป้บ้าง
เซเป้เนาะก็เป็นเครื่องดื่มในเซเว่น
ก็จะเป็นพวกน้ำ น้ำสีสี
ครับ
สุขภาพนะครับ
ครับ
อ่า พวกนี้เขาก็สแกนมาก็ dividend yield ก็ดีอยู่เห็นไหม
ครับ
แถวแรก
คือข้อมูล
แล้วก็พวกนี้เขาเหมือนใช้ ดี อี ใช้อะไรเงี้ยพวก ratio
ครับ
ต่างๆ มาช่วยจับเรื่องมันก็มันก็เลยจะสแกนขึ้นมาได้เห็นประมาณนี้
เนี่ยเราก็ใช้
แต่เราเลือกเราก็ต้องเลือกเอ่อทุน
ใช้ทุ่นแรงได้เนาะในการสกรีน
ใช่ใช่พอหุ้นมันมีเป็นตัวเราเราก็สแกนดูเลยง่ายกว่า
ครับ
ครับ อันนี้ผมบางทีผมคิดอะไรไม่ออกผมก็มาเปิดดูหน้านี้ว่าแบบ เออมันก็มีหุ้นให้เล่นนะอะไรเงี้ยครับ
ครับ
CAN SLIM นี่ก็ดีครับ เป็นเป็นเป็นสูตรเป็นทฤษฎีของวิลเลียมเจโอ
ขอขอเล่า background หน่อยได้ไหมฮะ
ก็เขาจะหาหุ้นแบบที่เติบโตดี
ขอขอเปรี้ยวเล่า background หน่อยได้ไหม CAN SLIM นี่มันมันแบบประมาณไหนบ้าง concept คือยังไงอะไรเงี้ยฮะ
โอ้ ก็คือเป็นอาจารย์คนนี้ครับวิลเลียมเจโอนิวครับเขาเขาก็มีทฤษฎีของเขาขึ้นมาเนาะว่าแบบในการเลือกหุ้นที่มีอัตราการเติบโตต่อเนื่องอะไรเงี้ยครับแล้วก็คือมันเป็นพวกสถาบันเขาก็ใช้เกณฑ์นี้เหมือนกันนะครับในการในการ
ครับ ครับ
search หา
ครับ
ก็จะใช้ทั้ง อี พี เอส growth นะครับแล้วก็ อาร์ โอ อี ดี อี แล้วก็ percent change อะไรเงี้ยครับมามาในการจับ
ครับ
แต่แต่ตัวนี้ไม่ค่อยอัปเดตเท่าไหร่นะ คือผมดูดูแล้วมันก็จะไม่ค่อยอัปเดต
อ๋อ ครับ
แต่ก็มีเยอะครับดูพวกพวกนี้ส่วนใหญ่สังเกตดูจะเป็นหุ้น growth growth ฮะ
ครับ
ดูโฮมอย่างเงี้ยครับ เจมาร์ อืมพวก growth growth โอริอะไรเงี้ยโอริก็คือ Origin นะครับทำเกี่ยวกับอสังหาเนาะคอนโด ครับ อี เอ ก็ growth เหมือนกัน อี เอ ก็ผลิตเป็นอะไรนะเป็นโซลาร์เซลล์ แล้วตอนนี้เขาก็ทำพวกแบตเตอรี่อย่างเงี้ยครับ
ครับ
อืม ก็ ใช้ CANSLIM มาจับนะครับ หรือจะเป็น อี เอ็ม เอ อี เอ็ม เอ ก็คือที่เราที่เราเรียนกันไปก็คือแต่อันนี้เขาใช้สิบกับห้าสิบเนาะ
ครับ
สิบก็คือเส้นสิบวันตัดขึ้นมาห้าสิบ อืม ก็ก็ใช้ได้เหมือนกันครับเพราะว่ามันก็เป็นเส้นสั้นตัดเส้นยาว อืม ก็จะมีหุ้น เราก็จะเห็น แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีแต่ส่วนใหญ่ผมถ้าถ้ามันขึ้นโชว์มาอย่างนี้ถ้าหุ้นแปลกๆผมก็จะไม่เอานะ ผมก็จะดูพวกแบบ
อืม
เออพื้นฐานที่ดีหน่อยไอแบบมิ้นอย่างเงี้ย มิ้นคืออะไร
ครับ Minor Group
คืออ่า ขายอะไรบ้าง
Minor Group ก็ขาย
ใครตอบได้ไหม
Swensen's เนาะมี Swensen's มี Pizza Company
อ่าพิซซ่า
ครับ แล้วก็มีโรงแรม
อ่าก็พื้นฐานดีอยู่
ครับ
อืม ก็ เค วาย อี เค วาย อี ก็ Air Mitsubishi นะครับ
อ่า
ก็พื้นฐานที่เหมือนกัน
ครับ
อืมนั่นแหละเวลาเราเลือกเราก็จะเราก็จะเลือกแบบพวกแบบ บริษัทดีๆหน่อยอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าแบบตัวแปลกๆแล้วมันเพิ่งมาตัดอย่าง เอ คิว หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่เอานะ เราก็จะไม่ไปเล่น
<laughs> บางบางทีเรื่องเทคนิคนี่ไม่ใช่ว่าดูแค่ราคาเป็นอย่างเดียวนะครับ ต้องดูด้วยว่าคุณภาพมันพอไปได้หรือเปล่านะฮะ
ใช่ อืม บางทีแบบ โดนแล้วก็โอ้โห เละเทะ
เคยเจอนะ
พื้นฐานไม่ดีอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือคือส่วนตัวผมก็เคยมีประสบการณ์นั่งคุยกับเจ้ามือหุ้นเล็กนะคำว่าเจ้ามือคือตัวเขาเป็นเจ้าของเลยนะ แกก็แบบว่าเออเราเข้าใจว่าในในวงการนะถ้าเกิดสมมติว่า
อืม
เราไปยุ่งกับหุ้นเล็กหรือว่าสไตล์ที่เป็นที่เขาเรียกภาษาเขาเรียกว่าหุ้นปั่นอย่างเงี้ย คือ บอกเลยว่า มีหนาวหนาวร้อนๆนะครับเจ้ามือเขานี่ นั่งนับทุกเม็ดเลยนะฮะว่าแบบ เฮ้ยเงินส่วนของเขาเท่าไหร่เงินส่วนคนนี้เท่าไหร่
อืม
ส่วนที่แปลกปลอมมาเขาก็จะไล่ทุบ นะครับ อาจจะแบบลากราคาไปเยอะๆหรือว่าแบบขายทิ้งอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะมีวิธีในการ
อืม
เอากำไรเนาะจากบรรดาแมงเม่า
อืม
ครับ ต้องต้องระวังหุ้นอะไรแบบรู้จักหรือว่าดูงบแล้วไม่น่าไว้ใจไงก็
อืม อืม
พยายาม พยายามออกห่างนะครับ
หลีกเลี่ยงดีกว่า
ครับ
อืม จะเป็น มันจะเป็นการหางานให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ผมเคยเจอเหมือนกันนะ <laughs> แบบประมาณนี้เราก็รู้สึกเอออย่าไปยุ่งเลยดีกว่า
โอเค ครับ อืม
แม้ว่าเราจะรู้จักกับเจ้าแต่เราก็ไม่อยากยุ่งกับเขาเท่าไหร่ ผมเคยเจอเหมือนกันนะ
โอเคนี่ก็เป็น อาร์ เอส ไอ เนาะอาร์
ครับ
เอส ไอ ก็อย่างที่เราเรียนไปนะครับ
ครับ
อันนี้เขาเอ่อเป็นการ ให้การตัดขึ้นนะครับ
ครับ
อืม ก็ก็จะเห็น ก็เยอะพอสมควรเพราะว่าช่วงที่ผ่านมา มันมันลงใช่ไหมมันก็
ครับ
แบบ oversold ไปเยอะอะไรเงี้ยมันตอนนี้มันเริ่ม rebound กลับแล้วมันก็อาจจะ ขึ้นมาเยอะหน่อยตัวสแกนนะครับก็เยอะพอสมควรเพราะว่าช่วงที่ผ่านมา
ครับ
มันโอเคครับประมาณนี้มันก็ขึ้นมาเยอะหน่อยตัวการเปิดบัญชีนะครับ ก็เอกสารที่ใช้ก็สำเนาบัตรประชาชนหน้าบุ๊กธนาคาร ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเกณฑ์ประมาณนี้นะเท่าที่ผมเห็นก็ ยิ่งถ้าเป็น เอส ซี บี อย่างเงี้ยครับมันเรามีแอป ใช่ไหมแอป เอส ซี บี Easy อย่างเงี้ยครับสามารถใช้ในการเปิดได้เลยห้านาที คือก็ไม่ได้อะไรกับเขานะจริงๆผมก็เชียร์ให้ไปเปิดทิสโก้กับเพื่อนผมก็ได้นะแต่ว่าก็ถ้าเอาเอาเร็วก็ เอส ซี บี อะครับ
ครับ
ใช่ไหมแอป เอส ซี บี Easy ฮัลโหลสามารถใช้ในการเปิดค่าธรรมเนียมนะครับก็ทั่วไปถ้าเทรดออนไลน์นะครับลูกค้าขายเองก็
อ่า
ศูนย์จุดหนึ่งห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เอาแบบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ รวม ศูนย์จุดหนึ่งหกแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
อย่างเช่นซื้อหุ้น หนึ่งหมื่น บาทจ่ายค่าคอมก็ สิบหกจุดแปดบาท
สิบหกบาท ครับ
นะครับอันนี้ต้องคีย์เองนะครับแต่ถ้าแต่ถ้าเป็นบัญชีแบบวงเงินอันนี้เป็นบัญชีเงินสดแต่ถ้าบัญชีแบบวงเงินอย่างเช่นซื้อ ก็จะเสียค่าคอม ศูนย์จุดสอง
ครับ
ศูนย์เจ็ด ครับก็จะเป็นประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด บาทอะไรเงี้ย
ครับ
และถ้าเป็น อย่างที่คุยไปตอนแรกว่าแบบเออผ่าน marketing เราไม่ว่างอย่างเงี้ยครับ เราก็โทรเข้าไป แบบวุ่นอยู่ทำนู่นทำนี่แต่อยากซื้อหุ้นมากก็เลยโทรไปนะครับ ก็อีก rate หนึ่งเลยนะครับ ศูนย์จุดสองห้าเจ็ด นะครับก็ประมาณยี่สิบหกบาท
ครับ
ก็จะแพงกว่า แบบวุ่นอยู่
อ๋อก็เหมือนมีคนช่วยสกรีนเนาะ
ส่วนโบรกเกอร์ไหนดีนะครับวิธีการ ใช่ใช่เพราะว่าให้
ครับ
marketing key เขาก็มีต้นทุนนะเนาะในการแบบรับสายในการเอ่อคุยอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางที
ครับ
marketing เขาอาจจะให้ให้คำแนะนำด้วยครับมันก็เป็นต้นทุน
ครับ
โอเค ส่วนโบรกเกอร์ไหนดีนะครับก็โบรกเกอร์ใหญ่ๆก็ได้ครับโบรกเกอร์เช่นกิมเอง หยวนต้าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ต้องไปดูนะครับว่าเพราะว่ามันจะมีบางโบรกเกอร์เนี่ยเขาจะมีขั้นต่ำในการเทรด
ครับ
ห้าสิบบาทบ้างร้อยบ้างอะไรเงี้ยครับก็ต้องก็ต้องไปดูรายละเอียดว่าเขาเก็บยังไงนะครับ โบกโบกใหญ่ๆก็ดีครับเขาจะมี
คำว่า
research
ครับ คำว่าขั้นต่ำในการเทรดก็คืออย่างบางทีเราแบบ เมื่อกี้บอกสมมติห้าสิบบาทใช่ไหมฮะเช่นเราบอกว่าเราจะซื้อหุ้นแค่หนึ่งหมื่นบาทอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าค่าคอมที่เราจ่ายเราจะไม่เราจะไม่ได้จ่ายสิบหกบาทเนาะ
ครับ สิบหกบาท
เราต้องจ่ายเขาห้าสิบบาทก็คืออย่างบางทีเรา
อืม
อันนี้เป็นต้นนะครับก็เป็นขั้นต่ำไปที่จะต้องจ่ายให้เขา
ใช่ ใช่วันนั้นวันนั้นเราจะโดนเราใช่
แต่ว่าค่าคอมที่เรา
วันนั้นเราจะโดนห้าสิบ
เราจะไม่ได้จ่ายสิบหกบาทเนาะ เราต้องจ่ายเขาห้าสิบบาท
โอเค
อันนี้
ก็แนะนำก็
นะครับ
ก็โบกใหญ่ๆอะครับเขาจะมี research ดีอยู่แล้วก็คือบางทีอะโบกใหญ่อะเขาจะมีเขาเรียกอะไรนะ
ครับ
เซิร์ฟเวอร์อะครับระบบ
ครับ
เวลาแบบถ้าล่มอะเขาอาจจะมีสำรองได้เร็วกว่าโบกเล็กๆอืมอันนี้ก็เป็นเป็น trick ในการเลือก
อันนี้
โบกเหมือนกัน
อันนี้ขอถามเนาะจากประสบการณ์ของคุณเปรี้ยวเนี่ย
ครับ
เมื่อกี้ที่เล่าเรื่องเซิร์ฟเวอร์อะไรเงี้ย
ครับ
ปกติเนี่ยถ้าเจ้าเล็กๆเนี่ยเคยเคยเจอไหมฮะหรือแบบอาจจะเป็นเพื่อนในวงการหรืออะไรเงี้ยที่แบบว่า
ครับ trick ในการเลือก
ใช้แล้วมันล่มบ่อยๆอะไรเงี้ยมีมีไหมฮะ
ก็มีบ้างครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยคือเขาเขาใช้สตรีมมิ่งอยู่แล้วไง
ครับ
การ
เคยเจอ
การล่มมันจะล่มกันทั้งตลาดอยู่แล้วแต่ว่าการแก้ปัญหาเนี่ย
อะไรเงี้ยที่แบบว่า บ่อยๆอะไรเงี้ยมีมีไหมฮะครับ
มันเหมือนกัน บางโบเขามีเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองในการส่งอะไรเงี้ยมันก็จะเร็วกว่า ในการแก้ปัญหาครับ
ครับผม
พอโบกเล็กๆอ่ะ
อ๋อ
เราอาจจะต้องรอไง
ครับ
ถูกไหม
อืมก็เรียกว่าเป็นโครงสร้างพื้นฐานเนาะ
ก็เลย ในการส่ง อืม
ครับ
โบกใหญ่ก็ดีกว่า
ครับ
แต่ก็ต้องไปดูอีกอะไรครับว่าว่าขั้นขั้นต่ำเขาเท่าไหร่เราอาจจะต้อง
ครับ
โอเค
สร้างพื้นฐาน
เทคนิคการเลือกหุ้นนะครับแล้วก็ คุยไปแล้วเนาะแล้วก็คงเลือกหุ้นพื้นฐานดีมี free float พอสมควรนะครับกระแสประเด็นการทำการบ้านนะครับโอเคอ่า อันนี้พี่บูคุยอยู่ก็ global เนาะ
ครับ
สยาม global ครับ เราก็เราก็ถามตัวเองครับว่าเป้าหมายของเราคืออะไรนะครับ เราอยากเป็นเจ้าของกิจการเขาไหมหรือเราแค่อยากจะรับผลต่างเฉยๆนะครับเทรดระยะสั้น อันนี้ก็เป็น research ของฟินันเซียนะครับก็ มันก็จะมี ข่าวสาร ต่างๆว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับกำไรกลับมาโตในช่วง second half second half ก็คือครึ่งปีหลังนะครับ
ครับ
แล้วก็ อ่าเขาก็จะมีข่าวต่างๆแล้วเขาก็จะให้ตัว นักวิเคราะห์เนี่ย เขาก็จะให้คำแนะนำมาว่าจะทำอะไรนะครับแล้วก็ให้ราคาเป้าหมายว่าน่าจะไปยี่สิบเจ็ด ก็สูงอยู่นะ
<laughs>
ก็ดูเวอร์เวอร์แต่ก็
ครับ
แต่ก็มันก็เป็นแค่เป้าหมายครับบางทีเราเราก็ดูไว้เป็นเป้าเฉยๆแต่เอาจริงๆอ่ะมันมันมันไม่ค่อยถึงหรอก
ครับ
นะจากประสบการณ์เขาแต่เขาก็คำนวณ พวก fair price อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็ต้องตามเขาครับเพราะว่าเขาพวกนักวิเคราะห์เขาก็มีข้อมูลเยอะกว่าเราทำไม่ค่อยถึงหรอกตัวเลขหนักกว่าเราอะเนาะเขาก็
ครับ
เขาอ่านพวก Data ตามไปครับ โอเคอ่าอย่าง อย่างเราอยากเป็นเจ้าของเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเออ ที่ที่แม่ฮ่องสอนมี Global House ไหม เราก็ search Google ดู
มีมี
อ่ามีเนาะ เห็นเราเห็นประจำเราไปหรือเราเป็นลูกค้าอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอออยากเป็นเจ้าของจังอะไรเงี้ยครับ ก็เริ่มศึกษาข้อมูลอย่างที่คุณบูสอนไปเมื่อ ตอนเช้าอะครับว่าข้อสนเทศของบริษัทอย่างเงี้ยครับ หรือเราเป็นลูกค้าอย่างเงี้ยมันก็จะมีข้อมูลต่างๆใช่ไหมครับว่าบริษัท Global House นี่เขาทำอะไรวัสดุก่อสร้าง เห็น free float เห็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่อย่างเงี้ยครับ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่อย่างเงี้ยครับเราจะเห็นว่า ใช่ไหมครับอ่าเป็นพวก เป็นประกันสังคมคือถ้ามีเวลาดูผู้ถือหุ้นรายใหญ่แล้วเห็นเป็นประกันสังคมนะเป็นเป็นทริคอย่างหนึ่งก็คือแต่ว่ามันมันมันต้อง เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันก็
ดีใช้ได้
น่าสนใจอยู่นะก็คือใช่แปลว่าแปลว่าประกันสังคมนี่เขาต้องคิดมาแล้วแหละเพราะว่าประกันสังคมเนี่ยเขาบริหารเงินให้กับ คนเกือบทั้งประเทศอ่ะ
ครับ
อืมมันก็ ก็แสดงว่า ตัว global เนี่ยก็ มีความน่าสนใจบางคนแถมมีเอ่อพวกกองคนเกือบทั้งประเทศ มีสถาบันจากต่างประเทศถือด้วยครับอันนี้ก็เป็นการ confirm อย่างหนึ่งว่าเออเราก็ ไม่น่าพลาดเนาะ ถือหุ้นที่มีพื้นฐานดีอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะมีเรื่องเอ่ออย่างที่บูสอนไปแล้วก็จะพวกอัตราส่วนต่างๆครับแล้วก็ข้อมูลนะครับ อ่าแล้วก็จะมาดู ว่า global house หรือว่าหรือว่าดูอันล่าสุด มันก็จะมีเรื่องอ่าตอนนี้กำลังตลาดกำลังจะเปิดใช่ไหมครับ random อยู่ขึ้น global house เป็นยังไง กำลัง random นะครับตลาด ตลาดบ่ายก็จะเปิดบ่ายสองครึ่งนะครับ ตอนนี้กำลังตลาดกำลังจะเปิดแต่ตอนนี้ random อยู่มันก็ต้องตั้งแต่บ่ายสองจนถึงบ่ายสองครึ่ง ตลาดบ่ายก็
คำว่า random นี่คือ random อะไรครับ
คือ random เนี่ยมันก็เหมือนแบบว่า ให้ใส่ราคาซื้อราคาขายก่อนนะครับ
ครับ
อืม ก็คือคนที่อยากซื้ออยากขายอะครับก็จะใส่ราคาเข้ามาคือถ้าอยากได้มากก็ใส่เป็นราคา เอ ที โอ ครับ
ครับ
ให้ใส่ราคาซื้อก็ตั้ง bid อย่างเช่นอยากเรามีตังเราอยากได้มากเราก็ตั้ง bid เอ ที โอ ที่ห้าหมื่น ห้าพันห้าร้อยหุ้นนะครับ
ครับ
แล้วมันก็จะ random ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเป็นราคาเปิดจริงๆครับจนจนเปิดที่ บ่ายสองครึ่งนะครับ
ครับ
ที่ห้าหมื่น เนาะเช่นเราก็จะเห็นว่าวันนี้แต่มันยัง ก็ยังไม่เปิด
อ่ะเดี๋ยวระหว่างช่วงรอตลาดเปิดผมอาจจะลองแชร์ ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงเนาะเดี๋ยวอาจจะขออนุญาตคุณเปรี้ยว share screen ฝั่งทางผมนิดนึงนะครับ
ครับ